ด้วยบุญกุศล
ด้วยบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ตั้งใจสั่งสมบุญ
ได้ตั้งใจสั่งสมบุญ
บำรุงศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ
บำรุงศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ
ในบุญยสถานอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้
ในบุญยสถานอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง
มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง
ได้เกิดในร่มเงาของพระพุทธศาสนา
ได้เกิดในร่มเงาของพระพุทธศาสนา
ให้ได้มีโอกาส
ให้ได้มีโอกาส
บำเพ็ญบุญสั่งสมบารมี
บำเพ็ญบุญสั่งสมบารมี
ให้ถึงพร้อมด้วยรูปสมบัติ
ให้ถึงพร้อมด้วยรูปสมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
และคุณสมบัติ
และคุณสมบัติ
ให้ได้บรรลุธรรม
ให้ได้บรรลุธรรม
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระเดชพระคุณหลวงปู่
ของพระเดชพระคุณหลวงปู่
พระมงคลเทพมุนี
พระมงคลเทพมุนี
สดจันทสโร
สดจันทสโร
ที่ท่านได้บรรลุ
ที่ท่านได้บรรลุ
ขอจงบรรลุธรรมนั้น
ขอจงบรรลุธรรมนั้น
ให้ได้ติดตามสร้างบารมี
ให้ได้ติดตามสร้างบารมี
ไปกับมหาปูชนียาจารย์
ไปกับมหาปูชนียาจารย์
โดยไม่ตกไม่หล่น
โดยไม่ตกไม่หล่น
ไปทุกภพทุกชาติ
ไปทุกภพทุกชาติ
ตราบจนถึงที่สุดแห่งธรรม
ตราบจนถึงที่สุดแห่งธรรม
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ